พ่อบีบออกมาได้
เอานี่ครับ รถไถสามคันมาดูว่าคันไหนทำอะไรยังนะครับ โอ้โห เยอะซะเหลือเกินมีแต่งานช้างเลยครับ นี่ครับ ยูโรครับยูโร ยูโรคันนี้เป็นงานแก้ไขนะครับเขาไปทำมา ขี่ไม่ได้ครับ คาร์ดไม่จับ ตั้งตีนผีไม่ได้ครับ เขาไปทำมานะครับนี่ครับยูโรครับ ยูโรไปทำมาตั้งตีนผีไปคาร์ดสองชั้นครับ ตั้งไม่ได้
ว่า
นี่ครับคันนี้ครับ ฟอร์ดครับหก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 สี่ศูนย์ครับ นี่ครับแกนเกียร์ <coughs> ก้ามปูเกียร์ถอยกับเกียร์สองครับ หักครับต้องรื้อทั้งคันครับดูนี่ แค่ชิ้นงานชิ้นเดียวครับ ต้องรื้อทั้งคันครับเนี่ยใส่แล้วครับรอประกอบครับพรุ่งนี้เช้ารอประกอบ แล้วก็มีทำไอ้ พี ที โอ ครับ พี ที โอ ไม่หยุดครับ พี ที โอ หมุนตลอด ไปซื้ออะไรมาแล้วครับเดี๋ยวรอประกอบพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าครับคันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้ถอดเลยครับหางยกไม่ขึ้นครับ ยกขึ้นยกขึ้นช้าครับ ปั๊ม ปั๊มเปลี่ยนใหม่ครับปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็ยกไม่ขึ้นครับกองก็เปลี่ยนใหม่แล้วยกไม่ขึ้นครับ นี่ครับเดี๋ยวมาลื้อเดี๋ยวเราค่อยมาลื้อนะครับ ลื้อฝาบนดู อีกทีกระบอกช่วยยกก็ไม่รั่วนะครับ ไม่มีอะไรรั่วเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวเรามาลื้อกันดูพรุ่งนี้เช้าคันนี้ประกอบพรุ่งนี้ครับ เสร็จแน่นอนครับพรุ่งนี้ นี่ครับ ก้ามปูเกียร์สองกับเกียร์ถอยครับ หักต้องได้รื้อทั้งคันครับ รื้อประมาณวันหนึ่งครับ ใส่ประมาณสิบนาที ใส่ก้ามปูประมาณสิบนาที ดูครับหกหกสี่ศูนย์คันนี้ อย่างแรงครับ ดูโบสิครับดูโบสิครับเนี่ยดูโบดูโบ เนี่ยเกียร์ พี ที โอ ถอดออกรอใส่พวกนี้ครับ เนี่ยคันนี้ก็ประกอบพวกนี้ครับผม ตั้งตีนผีใหม่ แต่งหน้าจานกด แต่งหน้าใหม่นี่ครับ แผ่นคลัตช์ก็ไม่หมด แผ่นคลัตช์ยังเหลือเยอะ แต่ว่าทำไมคลัตช์ไม่จับ ตีนผีตีนผีตั้งไม่ได้ครับผม ตีนผีตั้งไม่ได้ตีนผีตั้งห่าง คลัตช์เลยไม่จับรถเลยไม่วิ่ง เป็นคลัตช์สองชั้นครับ พี ที โอ ชั้นหนึ่งขับเคลื่อนชั้นหนึ่งครับ
อ้อแกให้น้อง
นี่ครับยูโรคันนี้งานแก้ไขครับ เอาไว้ค่อยเอาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้า ว่าเราต้องทำอะไรมั่ง กับคันยูโรแต่คันนี้อะไรครบแล้วครับ ใส่แล้วรอประกอบพรุ่งนี้เช้า แล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ครับนี่ครับ
น้องมันจะเป็น
นี่ครับทีมงานช่างครับ รอประกอบ แต่ประกอบไม่ได้แล้วครับวันนี้ค่ำแล้ว เร่งสุดๆแล้วครับ ครับโอเคครับไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่ารถจะใช้งานได้หรือเปล่า ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับผม